สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวอาสกุชี่นะคะ ของไม่แท้ที่เข้ามารอบนี้นะคะจะเอามาของ ห้าสิบ นะ อันนี้ก็คือสั่งมาไม่เยอะนะคะ ก็ไม่ได้ไปเอามาที่ตัวร้านนะสั่งมาอีกทีนะคะ ก็เดี๋ยวมาเริ่มดูราคา ห้าสิบ บาท วันนี้จะมีเข้าสองราคานะคะ ก็มี หมดนี้ ห้าสิบ หมดเลยยกเว้น พวกนี้นะคะ พวกนี้จะขายอยู่ในราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิว หนึ่งร้อยสามสิบ บาทกันก่อนนะคะ ชิ้นแรกจะเป็น ครัวซองแบบนี้ค่ะ พายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพายเหมือนกันนะคะ ขนมปังค่ะ อันนี้จะเป็นขนมปังแต่ว่าจะโรยเกล็ดสีขาวนะคะ ขนมปังค่ะ จะมีหน้าประมาณนี้นะคะ สนใจอันไหนให้แคปหน้ามานะคะ เน้นอีกครั้งนะคะ เพราะว่ามันเรียกพูดยากนะคะ ชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ สนใจอันไหนแคปมาค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นพวก ห้าสิบ บาทมาก็เยอะนะ เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันก่อนนะคะ ก็ อันแรกเนี่ยมันจะเป็น นี่นะคะ Roll My Melody ค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะก็จะมีทั้งหมดสี่สีค่ะ จะมีสีแดงเอ้ยสีชมพูสอง สองชิ้น สีฟ้าสองชิ้น แล้วก็ สีน้ำตาลกับสีเหลืองอย่างละชิ้นค่ะ เดี๋ยวจะมาบีบให้ดู Roll My Melody ค่ะ นี่ค่ะ ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็น Hello Kitty ค่ะ ก็จะมีสีตามนี้เลยนะคะ จะเป็นสีชมพูสอง สีแดงสอง ก็เขียวหนึ่ง ฟ้าหนึ่งนะคะ สโลว์แล้วก็นิ่มอยู่นะคะ ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นคัพเค้กเจ้าหญิงมาแล้วนะคะ รีบๆซื้อเพราะมันหมดไวมากนะคะ อันนี้จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชิ้นนะคะ ไม่มีแท็กนะคะ นี่นะคะประมาณนี้เลยค่ะ ห้าสิบ บาทค่ะ ไม่มีแท็กนะ ต่อมาจะเป็นขนมถาดแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หกชิ้นใช่ไหม ใช่ค่ะ หกชิ้นนะ เดี๋ยวจะมาบีบให้ดูกัน สีตามนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ชิ้นละห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ นี่นะ ขนมไหว้พระจันทร์ค่ะ น่ารักหอมนิ่มสโลว์ดีมากเลยนะ ก็จะมีทั้งหมด มีหกชิ้นนะคะ ต่อมาจะเป็นกล้วยค่ะ กล้วยก็ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่นะ มีทั้งหมดหกชิ้นค่ะ ห้าสิบบาท ต่อมาจะเป็นพวกแครกเกอร์แมวนะคะ แต่ว่าหักไม่ได้นะคะ ไม่ได้เป็นแบบหักได้ นี่นะจะมีสีประมาณนี้เลย จะบีบให้ค่ะ นี่นะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ห้าสิบบาท ต่อมาจะเป็นมาการองคิตตี้ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบมีแท็กนะคะ จะเป็นแท็กแบบนี้เลยนะ มันจะมีทั้งหมดหกชิ้นค่ะ สีอย่างนี้เลยนะ ก็โอเคเดี๋ยวบีบให้ดูอันหนึ่ง สโลนะคะ น่ารักมาก มีแท็ก ห้าสิบบาทนะคะ ต่อมานี่ก็จะเป็นบัชบันนะคะ อันนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด หกชิ้นเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาบีบให้ดูอันหนึ่งนะ สโลมากๆเลยนะคะ ห้าสิบบาทค่ะ ปังก้อนมานะคะ ก็มาหกชิ้นเหมือนกัน ห้าสิบบาทนะคะ สโลนะคะ หอมนิ่มดีมาก มาแล้วนะ อันนี้จะเป็นมีแพ็กเกจนะคะ อันนี้ก็จะห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ เห็นไหมนี่นะคะ ส่วนหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยเห็นไหมมันจะมีขนาดใหญ่กว่านะ ส่วนไอ้พวกขนาดเล็กก็จะห้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะคือช่องทางการติดต่อแล้วนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ จะทักมาไลน์ไหนก็ได้นะคะ งดเร่งตอบ งดคำหยาบ แล้วก็งดส่งเกมด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็ทางร้านก็มีโปรโมชั่นซื้อเกินสองร้อยบาทจะได้ ร่วมกิจกรรมนะคะ คือสองร้อยบาทนี้ไม่รวมค่าส่งนะ แล้วก็จะพูดถึงรายละเอียดนิดหน่อยนะคะ ก็รายละเอียดก็คือรับโอนธนาคารกับรับ ไปรษณีย์นะคะ จะส่งไปรษณีย์มาแบบลงทะเบียน อี เอ็ม เอส หรือหยอดตู้ก็ได้นะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นแบบ อี เอ็ม เอส เนี่ย เราจะจองของให้ ถ้าเป็นแบบส่งที่ไปรษณีย์แบบ อี เอ็ม เอส หรือรทบเนี่ย ก็ให้ถ่ายใบเสร็จมา ใบเสร็จส่งของอะนะคะ เลขแท็กมาอย่างเงี้ย แล้วเราจะจองของให้ แต่ถ้าเป็นแบบหยอดตู้เราไม่จองของให้ ถ้าเงินหายหรือว่ามันไม่มาช้าไม่มาไวก็แล้วแต่ตามยถากรรมเลยนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำ ก็เลยแนะนำให้ ส่งไปที่ไปรษณีย์เลยนะคะ ก็ไม่รับจองใดๆทั้งสิ้นนะคะ รีบๆสั่งแล้วรีบๆโอนถึงจะสั่งก่อนแต่โอนทีหลังก็ไม่ได้ของ สำหรับคนที่จ่ายก่อนนะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะหมดแล้วเนาะไม่ขอคิดก่อนมีรายละเอียดอะไรอีกไหม ส่วนของราคาอื่นก็ดูได้ในคลิปอื่นเลยนะคะ ของแท้ก็มีนะ ก็วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ